โทรบอกเลยโทรบอกเขามารับเลย
สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ
ได้ที่นอนได้พัดลม2 ตัวได้กาน้ำร้อน1 อันคนเดียว
คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชม
ตาย
บรรยากาศ
เหลืออยู่6 นาทีนะฮะตอนนี้เริ่มทยอย
งานบุญเจดีย์ ข้าวนะครับที่วัดโกษาท่าช้างนะครับ
เชิญเลยจ้าเชิญเลย
เป็นวัน
วันนี้มีโอกาส
มี
สุดท้ายนะครับ
ได้
โอกาสแล้วนะครับ
ก็
มาที่วัด
ช่วงสุดท้ายท้ายบุญคืน
วันนี้ก็
โคสาแห่ง
สุดท้ายเรา
คนจะเยอะ
นี้
จะไม่ให้
มากๆ
นะ
เหลือนะฮะ
นะครับ
ครับคืนสุดท้าย
เพราะว่าเราจะไม่มี
เพราะว่า
ปลายบุญ
ใคร
มี
วันนี้
นอนเฝ้านะฮะ
มหรสพนะครับ
เชิญจ้าติดครับคนไหนมาก็ติดคนไหนมาก็ต่อ
โอเคเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ
ผ้าป่าลอยฟ้าจะต่อจ้า
ในงาน กันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยว
คนละแบงค์คนละใบครับ
คลิปต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนครับไปชมบรรยากา
คนไหนมาก็ติดคนไหนมาก็ต่อจะ 10 บาท20
ศ
บาทจ้า
หมอลำนะครับ
ผ้าป่าลอยฟ้า
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
จะไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกว่าใคร
พยายามพูด มันไม่เหลืองนะ
นะทำบุญเอาไว้ครับคืนสุดท้ายปลายบุญแล้ว
ขออภัยด้วย
เรามาต่อครับมาต่อกันเราได้มีบุญวาสนาครับได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดโคสา
วันนี้วันสุดท้าย ปีนี้เป็นประถมบันเทิงศิลป์ปีหน้าอาจจะเลื่อนชั้นเป็นมัธยมบันเทิงศิลป์ก็ได้นะ
แม้จะน้อยนิดนะครับ แบงค์ 20แม้จะน้อยนิดแต่ บุญกุศลที่เราได้ทำวันนี้ถือว่าเราได้ส่งท้ายเชิญแม่โอ้ยจะกระถังกระแป๋งกลับบ้านเลย <laughs> คนไหนยังไม่ต่อเชิญจ้า
อาจจะแพงกว่านี้นะฮะ วันนี้100 บาทปีหน้าอาจจะ 200 นะเพราะว่าขึ้นเป็นมัธยมแล้วนะฮะ มัธยมยังไม่พ้น
นะพระป่าลอยฟ้ามาต่อมาติด <laughs> ไปถ่ายรูป
ล้อเล่นนะ
นะไปดูข้างในเขามีอะไรนะ <laughs> มาบูชากันได้หยอดบาทเดียวได้ครับ
มีตกไม่ถูก
ตามศรัทธาเอ้าพี่น้องสงสัยข้างในมีอะไรที่เจดีย์ครับข้างในมาบูชากันได้
ว่ายังไงนะฮะอะไรออกอีกนะจักรยานออกหรือยัง
ถ้าเหลือไม่มีที่จะไปครับใส่กระเป๋าผมเลยครับ <laughs> ตรงนี้เลยครับ สาธุครับ เอาได้เลยนะครับ ใส่พานก็ได้นะครับ ตรงนี้พานไปแล้วไม่กลับเลยพาน แลกได้เลยนะครับแลกได้40นะ60ครับผมครับขอบคุณมากครับ28ครับ อาจารย์ดึงให้สัก6หน่อยสัก4นี่ครับ ทานเราไปแล้วไม่มีใครมาคืนเลย ขอกลับมาทานเอาไปครับ อาจารย์ช่วยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้ยกก่อนเอามาเรียงเหรียญก่อนเรียงเหรียญเรียงเหรียญ เรียงเหรียญก่อนมาทางนี้ช่วยกัน เรียงเหรียญก่อน เหรียญตรงนี้มันหมดนะครับเอามาเลย โอเคนะครับขอให้ร่ำรวยเด้อสุขภาพแข็งแรง นะครับขอให้สวยกว่านี้อีกนะ ไม่ใช่ได้เอาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ถ้าอยากให้ตัดนะครับฉะนั้นนะครับ วันนี้ถ้ามีเรื่องภายในงานนะครับ
ดีกว่านะ
แต่ว่า
20 บาทต่อหนึ่งโอเคเลยไปหยอดตามอยู่ข้างล่างนะ ทำเวลาได้มาเลยทำเวลาให้หน่อยทำเวลาให้หน่อย นะ ตรงนี้เหรียญเพิ่งได้มานะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับการทำบุญมันต้องรอหน่อยนะครับรอโอกาส อันนี้20 บาทครับอธิษฐานซะก่อนเด้อก่อนที่หยอดใส่บาตรนะครับแล้วคุณน้องไปไหน โอ้โหนึกว่าเหี่ย เดี๋ยวหายากครับทำเหี่ยก็ให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับท่านไหนอยากจะร่วมนะครับตักบาตรทางด้านในสบายนะครับ สุขใจแล้วครับ วันนี้เป็นนะครับอยากให้พ่อพี่น้อง
ได้บุญครับ นี่แหละถ้าเราไม่ทำแล้วหลวงพ่อก็ไม่มีโอกาสที่จะทำการดำเนินต่อได้เอาวันนี้
ไปนอนฝันดี เออ ยังอยู่ อ้าวยังนอกเงียบพิษ <laughs> อย่างนอก อ้าวจักรยานออกแล้ว โอ้คัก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  ออกอีหลี เออนั่นแหละโกหกเขาบ่อยโพด ขี่ตัวเขาบ่อยโพดพอออกแท้ๆเขาก็บ่เสีย โอ้มูลค่า คือพอเอาคันละพันได้3 คันพุ่น <laughs> 2,500 บาทโอ้ คัก คักคักคัก สมน้ำหน้า เออเอาไปลำบากเลยเห็นไหมล่ะ โอ้ย จะเอาไปได้ไหมเนาะเดี๋ยวขี่วนอบขี่รอบโบสถ์สัก3 รอบกันเด้อ จักรยานพร้อมตู้เย็นมือถือนะฮะ ยินดีและดีใจนะครับเรามีความรู้สึกดีใจยิ่งเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้บริการที่ได้ให้ท่านมีความสุขนะครับมีรอยยิ้มนะฮะ ท่านที่เหลือไม่ต้องห่วงนะครับของรางวัลยังไม่หมดนะครับของใหญ่ๆออกไปของน้อยๆก็ยังอยู่นะฮะ โอ
เขียนชื่อ
้ยผู้ใหญ่ใจดีจะมาเหมาล้วงไหนะฮะ
นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนหยอดลงตู้ เพื่อที่จะได้จับ ฉลาดว่าท่านมีจิตใจ ใสสะอาดสวยสดงดงามขนาดไหน แต่ถ้าท่านเข้าไปแล้วท่านทำความสกปรกให้กับ
นะครับ ใส่บาตรโน้นอยู่ฝั่งห้วยทางโน้นนะครับทางด้านอื่นเราก็จะ เก็บนะครับเพราะฉะนั้นสะพานบุญให้พี่น้องได้ใส่บาตร สวรรค์นะครับใส่บาตรสวรรค์บนสะพานลอยนะครับสร้างเร็วกว่านายกอีก <laughs> เขาสร้าง4 ปีเราสร้าง3 วันเสร็จนะครับท่านจะได้รู้ได้คิดเมื่อถึงตอนนั้นท่านก็สายซะแล้วนะครับทำเอาไว้วันนี้สนับสนุนเอาไว้วันนี้70 ปี 80 ปีท่านเดินเหินได้อย่างสบายนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ขี่รถเข็นไม่มีโอกาสที่จะใช้ไม้เท้านะครับโรคเกาเบาหวานไม่มีความดันไม่มีไขมันไม่มีเนี่ยโอ้ยดีที่สุดแล้วพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงกินข้าวอร่อยนะครับวันนี้เราทำบุญไว้ก่อนนะครับ วันต่อไปเราอาจจะไม่มีโอกาส นะ ไม่มีพร้อมใจร่วมเรียงฟังเสียงสี
ท่านให้บริการ นะครับบริการห้องน้ำ
จากย่ำรุ่งจวบมาถึงราตรี
4-5 วันติดต่อกันนะครับไหนๆจะทำงานก็วิ่งทั้งวัน
ขอให้มีความสุขทั่วทุกคน
นะครับสำหรับท่านแรกนะครับท่านแรกได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
อารมณ์ขึ้นรับขวัญในวันใหม่ จงพร้อมใจรวมพักอีกสักหน
ให้ไปตรงบริเวณนะครับ
มาฟังข่าวเพลงเฟื่องเรื่องยุคน
จุดบริการห้องน้ำด้านข้างของ
จากกมลชาวเสียโจ้
เมนนะครับ
ชอบาเดอร์นะครับขอกล่าวคำว่า
เมนใหม่ สักนิดหนึ่งครับที่ท่านยังไม่เข้าไปในเวทีคอนเสิร์ตท่านยังมีโอกาสทำบุญครับสร้างบุญสร้างกุศลน้ำกันครับ ติดผ้าป่าลอยฟ้าครับบริเวณพระบรมธาตุเจดีย์ข้าวแล้วเข้าไปกราบ บูชานะครับกราบบูชา อาบูชานะครับกราบไหว้ขอพรพระประจำวันเกิดซึ่งได้อัญเชิญประดิษฐานอยู่บริเวณใต้ พระบรมธาตุเจดีย์ข้าวรวมทั้งกราบนมัสการพระแม่โพสพ กราบไหว้ขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล สนุกสนาน กับคอนเสิร์ตวงใหญ่ ประถมบันเทิงศิลป์มาแล้วครับ อย่าได้พลาดโอกาสอันดีงามตรงนี้ นะครับ อย่ามัวโอ้เอลังเลใจซื้อบัตรซื้อตั๋วคนละใบได้เลยครับ หางบัตรหางตั๋วน้ำมีน้อยใช้สอยประหยัดนะครับเหมือน ครับเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผู้ที่ใช้ห้องน้ำก็ขอ เชิญด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณใต้ถุนศาลาการประเรียนหรือด้านหลังนะครับด้านในกองอำนวยการร่วมตรงจุด ห้องน้ำฟรีครับห้องน้ำฟรีครับบริการฟรีแต่ช่วยกันดูแลในส่วนในเรื่องของความสะอาด นะครับท่านใช้แล้วก่อนออกจากห้องน้ำ ก่อนลุกออกจากห้องน้ำ ดูแลความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับเพราะคนที่จะใช้ต่อจากท่าน เขาก็ต้องการความสะอาดเช่นเดียวกับท่านครับ ครับ ครับสำหรับห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งอยู่ใต้ศาลาการเปรียญนะครับด้านหลังของ
ขัดกัน ก็ต้องอวยชัยนะครับถ้าขัดกันก็ต้องบรรลัยทั้งสองทาง ฉะนั้นเรามาร่วมจิตร่วมใจกัน นะครับสร้างบุญกุศลเหล่านี้ นะครับสร้างวัตถุถาวรนะครับก็คือสะพานตรงนี้แหละเขาเรียกว่าวัตถุถาวร นะครับอีกหลายปีนะครับกว่าจะชำรุดนะครับอีกหลายปีมากเลย นะครับฉะนั้นนะครับก็ต้อง ขอขอบอกขอบใจขอบคุณ นะครับขอญาติพี่น้องนะครับที่มาร่วมกันในค่ำคืนนี้ นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดี นะครับตื่นมาก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับทำกิจการงานต่อนะครับให้ได้ ร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านมาแล้วอยากจะต่อแต่เติมอยากจะเสริมต่ออีกนะครับเดินทางนี้เลย นะครับแต่ว่ากองอำนวยการหยุดหมดนะครับเหลือกองนี้กองเดียว นะครับรอรับแรงใจแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนจะกลับบ้าน นะครับช่วยกันมาต่อมาเติมตรงนี้นะครับให้มันดีให้มันสวยมันงามขึ้น นะครับฉะนั้นพี่น้องเดินมาขอเชิญด้านนี้เลยนะครับเหลือกองเดียวสุดท้ายนะครับบุญกุศล นะครับเดี๋ยวสุดท้ายเท่านั้นนะครับฝั่งกระโดนก็มาแล้ว นะครับด้านหน้าผมเชื่อได้เลยว่าน่าจะปิดอำนวยการไปแล้วนะครับทางด้านหน้า
โอเคครับก็
นะครับเพราะว่ามันดึกพอสมควรนะคุณน้องคนหนูก็กลับไปนอนไปพักนะครับก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี
ตอนนี้ก็ จะนะครับดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
นะครับตื่นขึ้นมาก็ให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ในงานแล้วก็จะ
นะครับมีเรี่ยวมีแรงทำงาน
กลับนะครับนี่ก็จะเป็นงานบุญนะครับ
นะครับต่อในวันพรุ่งนี้นะครับขอขอบคุณเยอะๆนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ
งานบุญเจดีย์ ข้าวนะครับ งานบุญเจดีย์ข้าวที่วัดโคสา ท่าช้างนะครับ เป็นวัดที่อยู่ภายใน อำเภอหล่มสักนะครับ ก็ เป็นวัดที่ ค่อนข้างจะ จัดงานได้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็คงจะเป็นงานประจำปีนะครับของ วัดท่าช้างนะครับ หรือว่าวัดโคสาท่าช้างนะครับ เดี๋ยว ทุกๆปีนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา
มีไหมทางด้านบนอ่ะ100 บาท ในนี้ก็มีครับ
ชมบรรยากาศนะครับ ในงานแล้วก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาชม
กองนี้จะเป็นกองสุดท้ายเหลือกองบุญนะครับ
การ แห่หรือว่าขบวนแห่นะครับ
กองสุดท้าย
ทุกๆปีนะครับ
รออยู่ครับผมอ่านใจแล้วนะครับว่าต้องมาทำ
ที่ ทางวัดจัดนะครับ หรือว่าที่ทางอำเภอหล่มสักจัดนะครับ
นะครับ นะครับ
ตรงนี้นะครับ เป็นสะพานนะครับที่
ช่วยหน่อยนะครับสาธุนะครับเจริญขึ้นเจริญขึ้น
สร้างขึ้นมานะครับเมื่อเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับก็เสร็จเมื่อวัน
นะครับนอนหลับฝันดีเด้อนะครับทุกคน ช่วยกันนะครับ
ที่ 19 นี่เองนะครับ
ตอนนี้เริ่มจะหมานแล้วครับเริ่มจะหมานขึ้นแล้ว
ก็ ผมก็ ไม่รู้หรอกว่าเขามีสะพานนะครับก็
ผมก็พูดอย่างนี้นะครับสนุกดีเนาะ การทำบุญไม่ต้องซีเรียสครับไม่ใช่โยมมันป่องนะขอให้โยมมันป่องซีเรียสคนเดียวไปเลย
เห็นเขาว่า มีสะพานเปิดสะพานอะไรสักอย่างผมก็เดินมาดู
เรามาทำบุญ ทำด้วยความสนุกสนานทำด้วยจิตด้วยใจนะครับสิ่งนั้นจะเป็นบุญเป็นกุศล
ปีที่ผ่านมานะครับ สะพานนี้ยังไม่มีนะครับ
นะครับทำแล้วท่านไม่ต้องหน้าบุญหน้าบึ้งนะครับตรงนั้นไม่ได้บุญเลย
มีแต่สะพาน ด้านล่างนะครับ สะพานแบบนี้นะครับอยู่ด้านล่าง
ครับผม กลับบ้านนอนหลับฝันดีเด้อ
ปีที่ผ่านมาครับแต่ปีนี้นะครับ
นะครับถ้าถูกหวยรวยเบอร์แล้วอย่าลืมนะต้องมาบริจาคให้กับวัดคนละ 20 บาทครับไม่เอาเยอะหรอก
มีสะพานนะครับ เห็น ทางวัดเขาเรียก
ครับขอบคุณมากครับ
ว่าสะพานบุญนะครับ เป็นสะพานบุญ ก็
ท่านนี้บริจาค100 บาทนะครับก็ขอให้ในวันข้างหน้าขอให้ท่านได้ขึ้นมา 100 ล้านนะครับเอาสาธุนะครับ
นี่ครับก็เป็นสะพานที่สวยงามนะครับ
นอนหลับฝันดีครับผม
โอเคครับ พอดี เจอพี่ชายนะครับ เจอพี่ชายก็ ให้ตั๋วนะครับ ขอให้ตั๋ว เข้าไปดู หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ก็เดี๋ยว อีกสักพักนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไป โอเคเดี๋ยว โอเคครับพอดีนะครับเจอผู้ใหญ่ต่อนะครับหรือว่า เป็นพี่น้องกันนะครับเป็นญาติพี่น้องกันเขาให้ บัตรมาหนึ่งใบนะครับ นี่ ให้ตั๋วมาหนึ่งใบก็เดี๋ยว จะ พาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดู ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับก็เข้ามาใน เอา เข้ามาใน หน้าเวทีปฐมบันเทิงศิลป์แล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูบรรยากาศนะครับคนจะเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อันบอกแค่วันมากครับมัน แรกแม่สมัครบ้างแรก กำนั้นแล้วก็มาหมอลำเราได้ออก